Like a Hellcat.
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Granny นะครับ ในภาค2นะครับ easy แล้วกันนะครับยาก hard เดี๋ยวไม่ไหว เพลงน่ากลัว <laughs> ทั้งสอง เลยแล้วกัน มา เป็นหนึ่งในเกมในตำนานนะครับ ที่ คนหลายคนน่าจะรู้จักกันนะฮะ คือมันอาจจะไม่มีคนไทยคนไหนที่ไม่รู้จักคุณยาย Granny นะครับ รู้จักเกือบทั้งโลกอะเออ มาแล้ว มีการ ไม่มีใครใช่ไหมโอเค อุ้ยอุ้ย เสียงเปลี่ยน เดินมาโคตรเท่เลยเมื่อกี้วิทเดตเฟรดดี้หรือเปล่า น่ากลัว โอเค โอ้โหคุณยายก็มาแล้ว เดินมาเลยโอ้โหเดินมา หนีก่อน ใช่ผม เคยถามไปว่าผมจะ Q&A นะครับ Q&A part แรกนะครับ คือถามมาได้เลยนะครับ อุ้ยถามมาได้เลยนะครับ ว่า อยากรู้อะไรนะครับ ถามมาเลย นะครับ ผมไม่กลัว ถามอะไรมาก็ได้ขอให้เป็นคำถามก็พอ คุณยายไปแล้ว นะครับ วันลั่นลั่นซึ้นดืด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 อุ้ยเมื่อกี้คุณยายมาหรือเปล่า ยายยายอุ้ย ช่วยด้วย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  เมื่อกี้เห็นมันคุณยายมาเลย เสียวมากเมื่อกี้เสียวมาก ยายมาใช่ไหม นั่นไงคุณยาย คุณยาย Granny ไม่ต้องพูด คุณยาย Granny part แรก เว้ย ลูกออกไปแล้ว โอเค อุ้ยโอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจเหมือนตอน Nightmare Foxy jump scare ตอนนั้นเลย ไปแล้ว ผมโหด ยายหายครับ คุณยายหายไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เทป โยนทิ้งไปเลย โอ้โหเสียงโคตรดังเลย โอเค เอ้า ไม่กล้าขึ้นไปแล้ว
Do you want to play hide and seek?
น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวมาก อุ้ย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  น่ากลัวมากเลยนะครับ นี่ยังมีทั้งคุณตายทั้งคุณยาย โอเค สวัสดีฮะ โอเค น่ากลัว แต่พูดถึงนี่คุณตาหายไปเลยนะ กดนี้ก่อน โอ้โหเสียงอย่างดัง มันคงไม่มาใช่ไหม เข้าไปหลบข้างในเข้าไปหลบข้างใน โอเค โอ้ปืนลูกซอง อยากได้ เดี๋ยวไปยิงให้ไส้ไหลเลย <coughs> มันคงไม่กดกระดิ่งตอนนี้หรอกมั้ง ลองเรียกมา ตกใจเสียงวิ่งกลับดีกว่า ต้องมีเดินข้ามมา ยังจะเดินออกมาอีก โอ้โห เอาละ เอาละ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าอีกไม่นานผมจะ Q&A นะครับ อยากถามอะไรถามมาเลยนะครับ <laughs> ก็มันได้วนอยู่ตรงนี้อย่างเดียวอะผมจะต้องขึ้นไปนะครับ ไม่สนใจละคุณยายอะ ตกไม่ได้อะ
Want to play hide and
หลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน ประตูเปิดไม่ได้นี่ คุณยายคงไม่เดินมาตรงนี้ อุ้ยอุ้ยเอาแล้ว โอ้โหอยู่ข้างหน้าเลย เข้าตู้ก่อน เข้าตู้ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ก่อนที่ผมจะกลัวไปมากกว่านี้นะครับ